ไอ้หยุดนะพี่ฟอนแน่จริงก็จับให้ได้สิพี่เอกจะวิ่งวนไปวนมาทําไมอ่ะก็เล่นวิ่งไล่จับไม่ใช่หรอแล้วแเข้าแล้วๆเข้าตามมาตามมาอ๋อเฮ้ยเียนหัวเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าไม่มันมีลูกบอลเนี่ยก็โดนหัวหรอกไม่เป็นไรหรอกหน้าตามมาตามมาจะลงแล้วนะอ้ย ไปเล่นสไลเดอร์ลูกบอลมันเด้งเร็วมากลูกบอลมันเด้งหนึ่งอะ่ะดูสิเจ็บหัวมึนไปหมดแล้วอ่ะเฮ้ยสงสัยต้องนั่งพักพักใหญ่เลยตรงเนี้ยดูดิดูดิหัวปวดเป็นลูกมะน,นาวเลยอะ่ะเปี่ฝนเดือดแล้วก็ชอบเล่นแบบเนี้ย ก็พี่ฝนอยากเล่นนี่นาก็ที่นี่มันน่าสนุกดีอะเห็นสไลเดอร์มันสูงสูงก็เลยสไลด์ลงมาไม่คิดว่าลูกบอลนั้นมันจะกระเด้งดึงมาโดนนะสิหัวโนเลยอะแล้วเราจะทำยังไงกันดีอะก็ทำอะไรไม่ได้อะต้องนั่งพักก่อนพี่เอกมึนหัวพี่ฝนก็มึนหัวเหมือนกันแต่แบบว่าขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะไม่ไหวแล้วอะเจ็บหัวไปหมดเลย เดี๋ยวมานะพี่เอกเ,อเดี๋ยวยืนรอแถวนี้ละกันอย่าไปไหนล่ะอืมโอ้ยโอ้ยเจ็บบะเอ้ยล้างมือหน่อยดีกว่าโอ้ยเจ็บก็เจ็บมือก็เปือ้อนก้นก็เจ็บหัวก็เจ็บโอ้ยเจ็บไปหมดทั้งตัวเลยเนี่ยต้องล้างมือให้เกลียกล้ยงๆป้องกันเชื้อโรค เขาบอกว่าถ้าจะล้างมือให้เกลี้ยงต้องร้อง Happy b i r ิร์ดเดหนึ่งรอบ HAPPY b i r ิร์ดเด o ์ทูยูแฮปปี้เบิร์ดเ y ย์ทูยูแฮปปี้เบิร์ดเดย์แฮปปี้เบิร์ดเดย์ d a y TO YOU อุ๊ยจะว่าไปเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยดูสิหน้าตาก็ดีดีด <c oughs> ชมตัวเองก็เป็นด้วย านีพี่เอกหายเจ็บหรือยังก็ไม่รู้ได้มาล้างมือล้างหน้าค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยนะต้องรีบกลับไปหาพี่เอกซะแล้วพี่เอกพี่เอกพี่เอกฮะเอาว่าไงพี่ฝนเป็นไงบ้างอะ่ะทำไมมาเร็วจังเฮ้ยต้องรีบเดินต้อง เดี๋ยวนะเอ๊ะนั่นอะไรอะขอมองใกล้ๆหน่อยสิอุย้ยไม่น่าจะใช่แล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยวเดวฮะฮะทำไมทำเออะเอ๊เฮ้ยทำไมเฮ้ยเดี๋ยว,ไม,ยไ,มยยวไม่ใช่อย่างที่คิดหรอกมั้งขอเดินเข้าไปดู ไกลๆหน่อยดีกว่ามันมันคืออะไรกันแน่เนี่ยพี่แอ๊ดพี่แอ๊ดพี่แอ๊ดเฮ้ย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 เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนมายืนข้างหน้าเราด้วยแหละพี่ฝนแต่ว่าพี่แอ๊ดว่ามันแปลกๆนะใครหรอพี่แอ๊ด อะไรพี่แอกเป็นอะไรไม่ใช่แล้วทําไมมีพี่ฝนสองคนละเนี่ยพี่แอกเดี๋ยวพี่ฝนเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วพี่ฝนอยู่นี่เอ้ยแล้วเออนี่นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นนี่เธอเป็นใครอะ่ะทําไมแต่งตัวเหมือนฉันเลยก็ก็ฉันคือพี่ฝนไงอะไรของเธอฉันคือพี่ฝนตั้งหากแล้วไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็ท่งผมแบบนี้มาจากไหนเนี่ยแล้วตกลง คนไหนตัวจริงกันแน่เนี่ยพี่ฝนพี่ฝนคือตัวจริงอะไรของเธอฉันคือตัวจริงต่างหากนี่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นโครนนิ่งของฉันเหรออะไรของเธอครอนนุ่งครนนิ่งอะไรกันไปแอบแต่งตัวเหมือนฉันตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวไม่ใช่แล้วล่ะพี่แอกบ,บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าผู้หญิงคนนี้คือใครปัญหาคือพี่แอกแยกไม่ออกอะว่าใครใครคือพี่ฝนตัวจริงเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่ใช่คนนี้คือพี่ฝนตัวจริงไม่ใช่แล้วเธอฉันตั้งหักคือพี่ฝนตัวจริงโอ้ยใจเยน็นอย่าพิง่งทะเลาะกันฉันตั้งหกักฉันตั้งหักอย่าฉันทะเลาะกันไม่ใช่ใก่อนมันต้องเป็นฉันฉันตั้งหกักไม่ได้นะพี่แอบแบบนี้ไม่ได้แล้วก็อ,อย่าพึ่งทะเลาะก,กันสิไม่แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะมาแต่งตัวเรียนแบบแบบนี้ได้ยังไงกันเอ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาผู้เชี่ยวชาญดีกว่า ใครหรอผู้เชี่ยวชาญพี่แอกแบบนี้มันมันไม่ใช่แล้วอะแล้วโอ้โหดูสิหน้าตายังกับก๊อปปี้มาเลยอะอืมเอาเป็นว่าไปหาไปหาปุ๊กปิ๊กที่บ้านดีกว่าเพราะว่าปุ๊กปิ๊กอยู่กับพี่ฝนมาตั้งแต่เด็กเลยเออใช่นะไปหาปุ๊กปิ๊กดีกว่าฉันน่ะนะเป็นพี่ฝนตัวจริงส่วนเธอตัวปลอมปุ๊กปิ๊กต้องรู้แน่นอนเลยไม่ใช่ฉันคือตัวจริงต่างหากเอาเป็นว่าเดินมาด้วยกันเลยแล้วกันพี่พี่เอกว่า มันน่าสับสนไปหน่อยนะเรื่องนี้ม,มันมันเกิดแบบนี้ได้ยังไงกันนาวหรือว่าเอ๊ะเพียดถึงบ้านเราแล้วอะใช่แล้วมาถึงบ้านแล้วว่าแต่ว่าสองคนเนี่ยคือพี่เอกแยกไม่ออกจริงๆนะเพราะว่าเหมือนกันหมดแม้กระทั่งการเดินก็พี่ฝนบอกแล้วไงว่าพี่ฝนคือตัวจริง ฉันตั้งหักคือตัวจริงเธออย่ามามั่วหน่อยเลยนะเอางี้งั้นยืนรอข้างนอกทั้งสองคนเลยแล้วกันนะก็ได้ก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวเพเอกไปเอาปุ๊กปิกเข้ามาก่อนขืนให้เข้าไปบ้านเดี๋ยวคุณแม่คงตกใจแย่ปุ๊กปิกปุ๊กปิกอยู่ไหนเนี่ยปุ๊กปิกเฮ้ยปุ๊กปิกไงเพเอกเอา่าเพเอกมีเรื่องรบกวนนิดหน่อยอะปุ๊กปิกเรื่องอะไรอะมากับเพเอกแป๊บหนึ่งได้ไหมอะ หรออ่าอ่าอ่าไปก็ได้มีปลาทูให้กินเป่านุชก็เอาเป็นว่าเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้ก่อนแล้วกันนะเราค่อยกินปลาทูโอ้ยมีเรื่องหน้าปวดหัวทั้งวันเลยนี่ไงปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเฮ้ยเอ่อปุ๊กปิ๊กช่วยแยกทีว่าสองคนเนี่ยคนไหนตัวจริงฉันนะ่ะคือตัวจริงนะปุ๊กปิ๊ก ฉันตัางหากที่คือตัวจริงปุ๊กปิ๊กนายจำฉันไม่ได้หรือไงนุชนุชเราตาเหลือกแล้วเราเราแยกไม่ออกเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยอะ่ะปุ๊กปิ๊กนี่นี่ฉันอยู่กับนายมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนายจำฉันไม่ได้เหรอปุ๊กปิ๊กอย่าไปเชื่อเขาฉันตัางหากที่อยู่กับนายตั้งแต่เด็กๆเออพี่เอกก็ว่าพี่เอกก็แยกไม่ออกเหมือนกันงั้นเอาไงดีอะ่ะพี่เอกเหลืออีกอย่างเดียวอะ่ะ ไปเอาโบมาดมกลิ่นดูไหมเผื่อกลิ่นไะไเหมือนกันโบใช่แล้วโบเฮ้ยโบเอ้ยเอ้ยแล้วโบมันจะรู้เรื่องได้ไงอ่ะปกติก็ไม่ค่อยได้เรื่องอยู่แล้วเออแต่ก็ไม่แน่นะถ้าแยกกลิ่นได้อาจจะรู้ก็ได้ว่าคนไหนพี่ฝนตัวจริงโบโบเบือ่ามากับพี่เอกหน่อยโบเบือเฮ้ย มีแต่เรื่องทั้งวันเลยพักนี้ช้าอุ้มมาดีกว่ามานี่มานี่เดี๋ยวจะต้องใช้จมูกโบหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปกินไก่ละกันนะโบนี่เพียงมีเรื่องประหลาดใจให้ดูแทนแทนโบเฮโบโบฉันฉันตัวจริงใช่ไหมโบนายจำฉันได้ใช่ไหมโบ ฉันตั้งหักที่คือตัวจริงโบปุ๊กปิ๊กนายต้องจําฉันที่ได้สิบอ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 อะไรกันโบฉันนรู้นะว่านายจําฉันได้นายนายบอกฉันว่าฉันเป็นตัวจริงใช่ไหมโอไม่ใช่ฉันตั้งหักที่เป็นตัวจริงโบอบฉันเองโบทุกคนสรุปแล้วโบบอกออกมากับเพียกว่าบอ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 ่าเแย่ไหม แยกไม่ออกทั้งหมดเลยบอกปุ๊กปิกนายจำฉันไม่ได้จริงๆหรอเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยพี่ฝนพี่ฝนคนไหนล่ะฮะทั้งสองคนเลยแต่ว่าพี่เอกจำพี่ฝนไม่ได้จริงๆหรอก็จำได้แหละแต่ว่าแบบนี้จำลำบากมากเพราะว่าทั้งสองคนหน้าเหมือนกันหมดเลยอ่ะก็นี่ไงคนนี้ไง,นนไงที่เป็นพี่ฝนตัวจริงเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆสมัยเป็นน้องกล้วยถูกทับหนะ้า แก๊งกล่องแก๊งตั้งหากฉันตั้งหากที่เป็นแก๊งกล่องแกง๊งเธอไม่ใช่แล้วโอ้แล้วก็ความทรงจําเหมือนกันด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปถามหาใครแถวนี้ละกันนะเพื่อเขาจะรู้เฮ้ยอยากจะวิ่งไปหาใครอะ่ะใช่แล้วเจ๊ชุดชมพูที่เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้ไงคนนั้นน่ะหรอใช่ใช่รู้สึกว่าแกจะเป็นบนรรดาลักษ์ของเมืองด้วยน่าจะมีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่บ้างนะ อยู่ไหนนะเฮ้ย,ยนั่นไงเจอแล้วรอเราด้วยเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนีรอด้วยพี่เช้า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 ครับเดินไปไหนพี่เช้าว่าไงจ้าว่าไงฉันรีบฉันรีบจะรีบไปไหนแล้วฉันรีบไปทํางานนะสิคือผมมีเรื่องจะถามนิดนึงอะถามเรื่องอะไรหรอคือมันมีปัญหาดหน่อยครับนี่หันไปดูข้างหลังเพื่อนผมหน่อยดิอ่ะทำไมอ่ะนี่ไงเนี่ยสองคนเนี่ย ปัญหายัางไงคือสองคนนี้หน้าตาเขาเหมือนกันเลยอะครับผมเออเอใช่เนาะเออฉันเคยเห็นเด็กคนนี้มาตั้งแต่สมัยเล็กๆเ,เอา้าเดี๋ยวนะทําไมมีฝาแฝดหรอเขาไม่ใช่ฝาแฝดนะคือถ้ามีฝาแฝดจริงอะผมก็ต้องรู้ตั้งแต่เด็กแล้วปัญหาคือเพิ่งจะมีแฝดเอาเมื่อตะกี้เนี่ยครับไม่ใช่แล้วหรอมองเขาอาจจะมีลูกพี่ลูกน้องหรือเปล่า ลองกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่ดูสิอาจาไม่ใช่อย่างที่เธอคิดก็ได้นะอืมนั่นสิพี่ฝนลองกลับไปถามดูไหมว่ามีพี่น้องหรือเป็นลูกพี่ลูกน้องอะไรหรือเปล่าพี่แอกพี่ฝนจะเป็นลูกคนเดียวนะใช่ใช่ใช,ใช่พี่ฝนก็เป็นลูกคนเดียวเหมือนกันเคยถามพ่อกับแม่แล้วไม่มีที่ไหนนี่ลูกพี่ลูกน้องอะ่ะอา้าวแล้ววนี้เราจะทํายังไงกันดีครับอยู่ดีๆผมก็เล่นกันอยู่อะแล้วก็พี่ฝนนะ่ะเพื่อนผมเมขาไปเข้าห้องน้ํา พอกลับมาเลยมีสองคนไปเลยอะครับงั้นฉันขอถามหน่อยนะความทรงจําเหมือนกันเลยหรือเปล่าก็ใช่อ่ะค่ะสมัยเด็กๆเป็นแก๊งของแกงตอนนี้ก็เป็นแก๊งของแกงเหมือนกันใช่ใช่ช่ฉันก็เป็นแก๊งของแกงเหมือนกันโอ้ยอันนี้แหละที่ผมปวดหัวสุดๆไปเลยเพราะว่าความทรงจําของเขาทั้งสองคนนะ่ะผมลองสอบถามดูแล้วมันเหมือนกันเป๊ะเลยครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครไปโครนนิ่งกันมาอีกอย่างหนึง่งจะโครนนิ่งกันได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอผมนี่งงไปหมดเลยอะ่ะพี่สาวช่วยหน่อยสิถ้าอย่างนั้นก็เป็นไปได้แค่อย่างเดียวแล้วล่ะเธอรู้จักสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าด o อกโปแกงเกลหรือเปล่าล่ะ But And how careless we yeah. all day and all night We'd stay up It felt so right We were so young We were so dumb We would get drunk and then hook up Okay, we were all right, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never, Never run. We hook up in my car.